สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกติกาเจริญโสมเก๋ค่ะ
สวัสดีค่ะพิชมนอำไพเอี่ยมตระกูลนุ่นค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนค่ะยังคงถ่ายทอดสดจากโรงละครอักษรานะคะ เพื่อให้คุณผู้ชมได้ตามติดภารกิจของว่าที่นักล่าฝัน True Academy Fantasia ซีซั่นที่ 9 ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะข้างหลังของพวกเราค่ะ ก็เป็นน้องๆที่ผ่านเข้าสู่รอบ Final Audition ที่กำลังจะเตรียมตัวเข้าแข่งขันในครั้งนี้ค่ะอ้าวน้องๆขอเสียงหน่อยค่ะ
เย้
เห็นแล้วนะคะว่าแต่ละคนเนี่ย่ก็เตรียมพร้อมที่จะแสดงความสามารถให้กับคณะกรรมการของเราได้เห็นกันแล้วล่ะค่ะนุ่น
ใช ใช่ ใช่ดูมีพลังมากเลยนะคะ
ใช่ชวนกันสักหน่อยดีกว่าค่ะนุ่นว่าตอนนี้เรามีผู้ผ่านเข้ารอบ
ค่ะ
Final Audition ทั้งหมดกี่คนละคะ
ค่ะหลังจากเมื่อวานนะคะที่เรามีการออนไลน์
อืม
Audition น้องๆจากออนไลน์ Audition นะคะมาเข้ามา
ค่ะ
Audition กับเรานะคะก็มีน้องๆผ่านเข้ารอบมา7คนนะคะรวมกับน้องๆในภาคต่างๆแล้วก็สถาบันอีก58คนค่ะรวมเป็น65คนแต่ว่าตอนนี้นะคะมีน้อง1คนสละสิทธิ์ไปเราก็เหลือน้องๆอีก64 คนค่ะ
ค่ะ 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 64คนเท่านั้นเองค่ะซึ่งเมื่อวานนะคะเราก็มีกิจกรรมเวิร์กช็อปเกิดขึ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นคลาส
ใช่ค่ะ ค่ะ
Voice นะคะ Dance แล้วก็
ใช่
Acting
ค่ะ
เมื่อวานนะคะน้องๆเขาก็แสดงตัวตนแล้วก็แสดงพลังออกมากันให้เห็นมากมายเลยนะคะ
ใช่ค่ะคงได้ความรู้มากเลยนะคะที่จะเอามาถ่ายทอดแล้วก็แสดงในวันนี้นะคะในรอบ Final Audition
ใช่ ใช่ค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมเองนะคะก็คงจะมีคนที่ชอบและเชียร์อยู่ในใจกันบ้างแล้วนะคะและในวันนี้ค่ะนุ่นเราก็มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้กับน้องๆแล้วก็
ค่ะ กิจกรรมอะไรเอ่ย
กิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะคะนั่นก็คือนะคะว่าเราจะมีโพลให้กับน้องๆได้โพลกันค่ะก็คือว่าเราจะทำให้น้องๆนะคะใช้โพลในการผลสำรวจนะคะโดยมี4หัวข้อด้วยกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ หัวข้อแรก
เสียงดีฝ่ายชายค่ะ
หัวข้อที่2เสียงดีฝ่ายหญิงค่ะ
friendly สุดๆค่ะ
ฮาสุดแล้วก็จี๊ดสุดค่ะแล้วก็ย้ำกันอีกครั้งนะคะ
ทวน ย้ำกันอีกรอบนึงนะคะคือเรานะคะจะให้น้องๆทำโพลให้กับเพื่อนๆกันเองค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ในหัวข้อเสียงดีสุดๆฝ่ายชาย
เสียงดีสุดๆฝ่ายหญิงค่ะ
friendly สุดๆค่ะ
แล้วก็ฮาสุดจี๊ดสุดค่ะ
โดยเรานะคะจะให้ใบนี้ค่ะน้องๆนะคะหลังจากที่น้องเขาแข่งขันในรอบ Final Audition เสร็จนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
ส่วนคุณผู้ชมเองนะคะก็สามารถร่วมทายผลโหวตกับเราได้นะคะทายทางไหนดีล่ะคะนุ่น
ใช่ ถ้าเป็นคุณผู้ชมนะคะเราสามารถทายผลโหวตกันได้ที่แฟนเพจของเรา
ค่ะ ค่ะ
Facebook ของเรานะคะ 2AF Thailand ค่ะ
ค่ะ อ๋อไปกดไลค์กันได้นะคะแล้วก็ร่วมทายผลกันค่ะเรามีของรางวัลเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ทายถูกทั้ง4หัวข้อโหวต
ค่ะ ของรางวัลคืออะไรคะ
บัตรที่จะได้เข้าชมในคืนนี้นั่นเองค่ะ 20:30 คืนนี้นะคะที่โรงละครอักษราเราจะมีการประกาศผล
การประกาศผลใช่ไหมคะ ค่ะ
24 คนที่จะได้มีสิทธิ์เข้าสู่บ้าน True AF9 นั่นเองค่ะนุ่น
ค่ะและตอนนี้นะคะนุ่นว่าน้องๆที่นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะที่จะรอเข้า
ค่ะ
Final Audition อยากจะพูดคุยกับเราแล้ว
ค่ะ
หรือว่าเราอยากจะพูดคุยกับน้องมากกว่า
โอ้เราก็อยากคุยกับน้องๆด้วยแหละค่ะเพราะวันนี้เราก็หูจัดแต่งตัวกันมาจัดเต็มต้อนรับน้องๆกันนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่วันนี้เราแต่งตัวสวยมาต้อนรับน้อง
โอเคเราไปคุยกับน้องๆบางส่วนกันดีกว่าค่ะ
ๆค่ะเอาเป็น
เริ่มที
ทาง่นี้ก่อนดีกว่า
ทางนี้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสองหนุ่มเลยสวัสดีค่ะ
หนุ่ม นี่ สวัสดีค่ะสองหนุ่มเราสัมภาษณ์พร้อมกันเลยดีกว่าสวัสดีค่ะนัทโตะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะเมื่อคืน
ใช่ เมื่อคืนนี่คือตอนที่พักผ่อนใช่ไหมครับ ก็สบายดีครับสนุกดีครับ
ได้นอนกับใคร
ได้ใช่
อ๋อได้นอนกับพี่ที่มหาลัยขอนแก่นเหมือนกันครับก็เลยสบายใจหน่อยครับผู้ชายเหมือนกันครับ
อ๋อได้ซ้อมหนักไหม
มีอะไร ใช่
ซ้อมหนักไหมคะเมื่อคืน
หนักมากครับก็
หลับเลย
ยังครับพอกินข้าวอิ่มเสร็จปุ๊บก็เปิดทีวีกะว่าจะเปิดทีวีดูนิดนึงจะซ้อม
<laughs> อ๋อ อ๋อ ดูละครใช่ไหมคะ
อ่าคนอวดผีครับตีหนึ่งครับเมื่อคืนครับ
อ๋อ อ๋อ
แล้วมีอะไรเมาส์ roommate ของเราไหม
ไอ้นะพี่มีเสียงฮือๆออกมานะคะ
จะดีเหรอ <laughs> ไม่มีอะไรครับนิสัยคล้ายๆกันครับสบายๆครับเรียกกันง่าย
อ๋อโอเคมาดูทางด้านน้องเอิร์ธกันบ้างนะคะน้องเอิร์ธเมื่อวานพี่เห็นน้องเอิร์ธหัวฟูเลยวันนี้รวบผมเรียบร้อยนะคะ
นิดนึงครับ
โอเควันนี้เป็นไงบ้างพร้อมยัง
พร้อมนะครับ
เมื่อคืนซ้อมหนักไหม
เมื่อคืนก็ เสร็จปุ๊บก็แทบจะหลับเลยครับ <laughs> ซ้อมในฝันแทนครับ
<laughs> อ๋อซ้อมเมื่อคืนมีใครแบบว่าเพื่อนๆในห้องมีใครมาแอบเคาะห้องกวนหรือเปล่า
<laughs> ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีหรอไม่มีนึกว่ามีนะคะน้องนัทเป็นตัวแทนจากภาคเหนือไอ้น้องเอิร์ธเป็นตัวแทนจากภาคเหนือใช่ไหมคะ
ครับ
น้องเอิร์ธพูดภาษาเหนือได้ไหม
มันไม่ค่อยได้ครับฟังได้อย่างเดียวครับ
อ๋อไม่งั้นอาจจะให้กำลังใจจากให้กำลังขอกำลังใจจากเพื่อนๆภาคเหนือหน่อยอ๋อถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไรยังไงขอให้สองคนโชคดีแล้วกันนะคะ
อ๋อ
โชคดีนะคะโอเค
เต็มที่นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เรามาดูผู้หญิงนิดนึงเนาะ
มาดู ใช่ค่ะมาดู
ได้เดี๋ยวขอดูหน่อยทางไหนดีเอ่ย
ตรงไหนดีล่ะนุ่นตรงไหนกันดีล่ะ
นี
แช่ ฟ
โอเคเอาเป็น
เอานี่แล้วนะสองคนนี้แล้วกันนะคะโหผมวันนี้โหแทบจำไม่ได้
น้อง สองชาย นี่ ทางนี้ดีกว่า
มา
ทางนี้ดีกว่าค่ะใช่เลยค่ะ
เชิญสองคนนี้เลยค่ะ
ขอนิดนึงใช่
ซิมโบกับน้องแปมนะคะ
นี่
แชฟ ไม่กล้ายืนคู่กับซิมโบเลย <laughs>
เดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นุ่นหนีไปก่อนเลยนะไม่ประกบซิมโบเลยนะ <laughs> อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้เราต้องหาคนใกล้เคียงกันนิดนึง
โอเคเป็นยังไงบ้างสองคนนี้
โอเคทำ
ค่ะก็ตอนนี้ก็รอ Audition อีกรอบสุดท้ายหนึ่งซึ่งพี่ๆเขาบอกว่าเป็นรอบที่สำคัญที่สุดค่ะก็เตรียมตัวเนาะซ้อมซ้อมมาตอนกลางคืนแล้วก็เข้านอนพักผ่อนอย่างเต็มที่ดื่มน้ำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พร้อมแล้วค่ะ
มีเวลาให้2 นาทีเนี่ยเราจะร้องสักกี่เพลง
ซิมโบเตรียมไว้4เพลงค่ะ <laughs> ใช่ค่ะอาจจะแบบว่าอย่างละนิดอย่างละหน่อยคือเสียงซิมโบเป็นคนเสียงแบบเสียงหนาเสียงใหญ่อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าเวลาฟังก็น่าจะทราบว่าร้องเป็นยังไงเพราะฉะนั้นแบบอาจจะเลือกรูปแบบแตกต่างเป็นแบบร้องฮิปฮอป R&B แล้วก็เป็นลูกทุ่งให้เราแตกต่างว่าลูกทุ่งก็ร้องได้นะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆแบบค่ะ
ค่ะโอเคค่ะทั้งน้องแปมล่ะคะ
ค่ะ แล้วเป็นไงคะบ้าเป็นไงเมื่อคืนพักผ่อนเต็มที่ไหม
ก็โอเคค่ะเต็มที่ค่ะ
แล้วก็วันนี้มีโชว์อะไรมาเตรียมอะไรมาบ้างคะ
ก็เตรียมมาสองเพลงค่ะ เป็นเพลงสากลค่ะแต่ว่าเป็นเพลงที่ไม่เคยร้องค่ะ
ถือว่าแบบลองเลยนะว่าเป็นไงครั้งนี้ Final Audition นะคะใช่ไหมว่าวันนี้เราจะร้องได้ไหมแล้วเตรียมเพลงที่ไม่พร้อมไม่เคยร้องมานี่มั่นใจมากแค่ไหนคะ
ก็มั่นใจค่ะก็คือไม่เคยร้องแนวนี้อย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ถ้า ทุกคนอยากเห็นในอีกมุมหนึ่งเราก็จะจัดให้ค่ะ
อ๋อ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ไหนๆที่เป็นแบบเคยมาแล้วอย่างเงี้ยลองให้กำลังใจเพื่อนๆที่นั่งอยู่ตรงนี้นิดนึงดีกว่าว่ายังไงบ้าง
ค่ะก็ถ้าสำหรับหนูเนี่ยหนูอยากให้กำลังใจเพื่อนคือว่าคือเราไม่ต้องไปเครียดกับอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะเราแค่แบบไม่ต้องคิดเลยว่าเราจะไปแข่งกับใครเนี่ยค่ะแค่แข่งกับ ชนะใจตัวเองให้ได้ก็พอ เพราะว่าทุกสิ่งอะที่เรามายืนอยู่ตรงเนี้ยคือมันแบบเป็นเพื่อนกันหมดเลยอะเราไม่ต้องแบบว่าเราไปชนะคนนู้นชนะคนนี้อะไรเงี้ยค่ะคือทุกคนเป็นเพื่อนกัน
แล้วซิมโบล่ะคะซิมโบมีวิธีเรียกสมาธิให้ตัวเองยังไงบ้าง
ซิโมเรียกสมาธิให้ตัวเองก็คืออยู่กับตัวเองค่ะ เหมือนกับว่าทำอะไรถ้าไม่เรามีสติอะมันก็จะแก้ไขสถานการณ์ได้ดีที่สุด
ค่ะ
เหมือนที่แปมบอกไม่ต้องไปแบบว่าคิดแบบว่าอุ้ยคนนั้นร้องดีจังเลยคนนั้นสวยจังเลยคนนั้นตัวเล็กกว่าซิมโบอีกอุ้ยอะไรอย่างเงี้ย ซิมโบก็คิดแต่ว่าเหมือนกับว่าเก็บไว้ในใจแล้วพอขึ้นเวทีทิ้งไป
<laughs> ค่ะ ค่ะ
บนบันไดเหมือนที่พี่ทาทาหรือว่าครูรักบอกทิ้งก็ได้แล้วพอขึ้นเวทีเป็นตัวเราทำให้ดีที่สุด
ค่ะ
แล้วแบบถึงเราจะไม่ติดเลยก็ไม่เสียใจมีความสุขอะอย่างน้อย AF ที่เข้ารอบก็มารู้จักทุกคนมีความสุขทุกคนยังไงเป็นความทรงจำที่ดีสำหรับซิมโบแล้วค่ะ
ค่ะตอนนี้เรามีน้องๆอีกสองคนนะคะใช่
โอเคค่ะยังไงขอบคุณแปมกับซิมโบแล้วกันนะคะขอให้โชคดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอโชคดีนะคะเรามีน้องๆมาให้สัมภาษณ์อีก
สองคนนะคะเชิญค่ะน้องแคทกับโอปอค่ะ
เชิญเลยค่ะเชิญเลย
สวัสดีค่ะโอ้โหสาวๆแต่งตัวกันทุกคนจัดเต็มถามหน่อยสิตื่นกันกี่โมงเนี่ยมาแต่งหน้าทำผมกันขนาดนี้
เชิญเลยค่ะ ค่ะ
ตี 5ค่ะ <laughs>
ตี 5อ่ะโอปอล่ะจ๊ะ
6 โมงค่ะ
6 โมงแล้วนี่แต่งหน้าทำผมกันเองเลยป่ะคะหรือว่าช่วยกันทำ
ช่วยกันทำมากกว่าค่ะเพราะแคทแต่งหน้าไม่เป็น
อ๋
ค่ะแต่งหน้าไม่เป็นนะหน้ายังแบบว่าสวยเลยอ่ะใช่
อค่ะ ก็อย่างนี้ก็โอเคนะถือว่าพร้อมแล้ว
ใช่แล้วเป็นไงคะเมื่อคืนพักผ่อนพร้อมไหม
ก็เมื่อวานเราทำกิจกรรมกันเยอะมากค่ะก็แต่ละคนก็เพลียๆกันไปค่ะแต่ว่าก็มีคิดอย่างวันนี้เราต้องโชว์กัน2 นาทีค่ะก็มีคิดก่อนแล้วก็ต้องรีบนอนค่ะเพราะว่าต้องเตรียมพร้อมสำหรับวันนี้ค่ะ
อืมอ่ะทางด้านน้องแคทล่ะคะเมื่อคืนนอนกับใครคะ
เมื่อคืนนอนกับป่านค่ะตัวแทนภาคกลางค่ะ
ได้ซ้อมกับป่านไหม
ซ้อมค่ะไปขึ้นไปซ้อมกับพี่ๆด้วยค่ะ
ค่ะ
อ๋อแล้วพี่ๆเขามีคอมเมนต์อะไรแนะนำให้เราปรับปรุงตรงไหนบ้างไหมคะ
เขาก็จะบอกว่าแบบให้รีแลกซ์มากกว่าค่ะเพราะว่า แคทจะเป็นคนแบบตื่นเต้นง่ายเครียดง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้แบบพยายามผ่อนคลายค่ะ
ค่ะไงก็ขอให้น้องๆสองคนโชคดีนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ โชคดีนะคะแล้วก็ตั้งสติดีๆนะเพราะดูยังตื่นเต้นกันอยู่เลยนะคะโชคดีค่ะโชคดีค่ะโอ้ยแต่ละมีผู้ชายหนุ่มมาให้เราคุยกันอีกแล้วละค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ มีชายหนุ่มมาอีกแล้วค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลย
เชิญเลยค่ะอดัมกับซันนี่นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะสวัสดีค่ะโอเคเป็นยังไงบ้างเมื่อวานเมื่อคืนกลับไปได้ทำอะไรกันบ้างคะอดัมก่อน
เชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
เมื่อคืนกลับไป พอกลับไปปุ๊บรีบวางของปุ๊บแล้วก็ลงมาทานข้าวเลยครับ ทานเสร็จทานเสร็จปุ๊บก็อาบน้ำอาบน้ำแล้วก็ซ้อมเพลงซ้อมเพลงเสร็จคุยกับเพื่อน คุยกับเพื่อนปุ๊บ ก็ซ้อมเพลงต่อครับแล้วก็นอนเลย
ซ้อมหนักไหมเนี่ยเมื่อคืนอย่างนี้นอนกี่โมงคะเนี่ย
นอนประมาณเที่ยงคืนครึ่งครับ
อืม
คืนก็ยังโอเคนะยังพอนอนพักผ่อนเพียงพออยู่
ใช่ เรามาถามทางน้องซันนี่บ้างเป็นไงคะเมื่อวาน
ค่ะ
เมื่อคืนเอาเมื่อวานที่ได้เวิร์กช็อปเห็นใส่เสื้อกล้ามใช่ไหมใช่มีเสื้อกล้ามด้วยแล้วก็เป็นไงเมื่อคืนพักผ่อนเต็มที่ไหมคะ
ครับเมื่อคืนผมก็นอนประมาณสักตีประมาณตีหนึ่งครับแล้วก็ตื่นมาประมาณ6 โมงก็รู้สึกว่าโอเคนะไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าพักผ่อนน้อยยังไงก็โอเค รู้สึกว่าได้พักผ่อนเต็มที่ดีครับ
อืมค่ะแล้วอย่างนี้เมื่อวานเนี่ยหลังจากที่เราเวิร์กช็อปกันเสร็จแล้วทั้ง3หัวข้อเราได้เอาสิ่งที่เราได้จากเวิร์กช็อปไปปรับปรุงตรงไหนกันบ้าง
ได้เลยครับ อย่างแรกตั้งแต่ คลาสแรกที่กลุ่มผมได้เรียนนะครับ เป็น voice ครับ อย่างแรกคือจังหวะครับ จังหวะพี่แมวสอนได้อย่างดีมากครับสอนเกี่ยวกับจังหวะให้เราสามารถคุมจังหวะได้อย่างแม่นยำครับ แล้วก็มี dance dance ก็เป็นเปลี่ยนผู้หญิงเป็นผู้ชาย เราสามารถมีตัวตนอีกตัวตนหนึ่งที่เรา ยังไม่เคยเจอครับอดัมยังไม่เคยแต่งตัวเป็นผู้หญิงมาก่อนเลย แล้วก็สนุกมากครับ
ค่ะ
แล้ว
ค่ะ
เป็นครั้งแรก
เคย ครับไม่เคยจริงๆครับ
ค่ะเวลาเรามีน้อยเดี๋ยวให้น้องซันนี่ฝากอะไรถึงเพื่อนๆหน่อยดีกว่าที่จะเข้าไป Final Audition
โอเคครับก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนที่กำลัง Audition กับผมในวันนี้ให้เขามั่นใจที่สุด เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยส่วนตัวถ้าจะต้องแข่งขันกับใครสักคนหนึ่งหรือใครสักกลุ่มหนึ่งผมก็อยากจะสู้กับเขาจนถึงที่สุดเช่นกัน
อืม อืม
ก็ฝากแค่นี้แหละครับ
ก็ขอให้น้องๆทั้งสองคนนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคโชคดีค่ะโชคดีค่ะโอมายังมีอีกสองหนุ่มนะคะคุณผู้ชมเชิญเลยค่ะน้องๆขอบคุณค่ะ
นี่เรามีอีกสองหนุ่ม ค่ะ สวัสดีค่ะ
สองหนุ่มน้องเบียร์กับน้องถังนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้โห
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่
จัดเต็มกันมากๆวันนี้ 2 นาทีคิดว่าจะทำอะไรบ้างคะ
เอาทำไมน้องเรียกก่อน
ก็ผมก็จะร้องเพลงครับแล้วก็เต้น ครับ ครับผม
แล้วก็ตอนนี้พร้อมไหมที่ว่าตอนนี้ตัวเองพร้อมหรือยัง
ซ้อมมาเต็มที่ครับคงพร้อมที่สุดแล้วครับจะทำให้ดีที่สุดครับ
โอเคแล้วทางนั้นน้องถังล่ะคะ
ค่ะ
น้องถังเป็นไงบ้าง
เป็นไงวันนี้เตรียมอะไรมาบ้าง
ก็เป็นร้องเพลงอะครับผมครับ
อืม
ครับเต้นนิดหน่อยครับ
แล้วเมื่อวานที่ได้เวิร์กช็อปไปมีอะไรที่เรานำมาปรับปรุงสำหรับโชว์วันนี้ไหมคะ
น่าจะเป็นบุคลิกครับครับ
บุคลิกคือหมายถึงปรับให้เป็นไงทางไหนเอ่ย
ก็แบบให้มัน smart ขึ้นอะไรเงี้ยครับครับ
แล้วยังไงก็ให้น้องถังฝากถึงเพื่อนๆนิดนึงดีกว่าเนอะว่าเป็นให้กำลังใจเพื่อนๆอีกหน่อยนึงดีกว่า
ครับผมก็ถ้าเผื่อไม่ได้เข้ารอบก็อย่าท้อนะครับผมเรายังสู้กันใหม่ได้อะไรเงี้ยครับตั้งใจใหม่ครับผมและพัฒนาต่อไปครับ
ส่วนน้องเบียร์ล่ะคะว่าเออแล้วเมื่อวานเราได้อยู่ร่วมกันกับเพื่อนๆแล้วเราเป็นยังไงบ้างเรารู้สึกแบบรู้สึกมันถือว่าเป็นการแข่งขันไหมหรือว่ามันไม่ใช่ละ
ครับมันเหมือน เป็นเพื่อนกันนะครับคือแต่ละห้องตอนกลางคืนคือแบบตอนเช้าเนี่ยพอมาถึงก็คือทุกคนจะแบบนั่งนั่งนั่งเป็นกลุ่มคือภาคใต้ก็ภาคใต้ภาคเหนือภาคเหนืออีสานอะไรก็คือจะนั่งแยกกันครับแล้วพอได้เข้าเวิร์กช็อป ก็มีคุณครูแบ่งให้ว่าใครไปอยู่ part ไหนแล้วเสร็จแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกันครับได้เพื่อนใหม่ๆเยอะ
อืม
ครับมันไม่อึดอัดครับมันไม่ใช่การประกวดครับมันเหมือนมาพบเจอมิตรภาพใหม่ๆครับ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่ดีนะคะที่เกิดขึ้นในการแข่งขัน Final Audition ในวันนี้นะคะยังไงขอบคุณน้องถังกับน้องเบียร์มากวันนี้ขอบคุณนะคะขอให้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะค่ะสวัสดีค่ะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
น้องๆโอ้โหยังมีอีกหลายๆคนเลยนะคะตอนนี้
ใช่ที่เรายังไม่ได้สัมภาษณ์เนอะ
ใช่
มีใครยังไงอยากจะออกมาพูดอะไรตรงนี้หรือให้กำลังใจเพื่อนๆหรืออยากจะระบายอะไรตรงนี้ไหมคะยกมือเลย
ค่ะ ได้ ค่ะ มีใครอยากจะบอกอะไรเพื่อนๆไหมคะ
มีไหมคะมีไหมเอ่ย
งั้นขอเชิญตัวแม่ของเพื่อนๆดีกว่า เพื่อนๆออกเพื่อนๆเพื่อนๆเขาเรียกคนหนึ่งออกมาค่ะ
นี่อันนี้ที่ออกมาตามเสียงเชียร์ของเพื่อนๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะเพื่อนๆบอกว่าต้องคนนี้พูดเลยค่ะ ถือว่าเป็นตัวแทนข่อง Final Audition AF9 นะคะ
นี เป็นตัวแท น ใช
นั่น่เอง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อาร์ตี้เราเจอกันอีกแล้ว
เมื่อคืนเราก็จบด้วยอาร์ตี้เนาะใช
ใช่ ใช่ วันนี้เราก็เจ่ออาร์ตี้ เมื่อคืนอาร์ตี้ไปป่วนเพื่อนๆหรือเปล่า
ป่วนอะไรครับ
แอบไปเคาะห้องใครหรือเปล่า
เป็นคนเรียบร้อยไม่ไปไหนเลย
แล้ว
หรอ
เป็นไงบ้างคะเมื่อคืนได้พักผ่อนไหมคะ
ก็พักครับแต่ว่าพักตอนตีหนึ่ง นอนไม่หลับครับเท้ามันอยู่ไม่นิ่งเลยต้องแบบเดินไปเดินทัวร์เฉยๆใช่
ตีหนึ่ง เดินไปเดินทัวร์ตามห้องต่างๆใช่ไหมไปป่วนไม่ได้ป่วนเพื่อนหรอกนะไปชวนเพื่อนคุยใช่ไหมเหงาไง
ไปชวนคุย
แล้ว
เออ
ไม่ตัดกำลังจะได้เสียงไม่มีกัน
วันนี้ <laughs> มีการตัดกำลังกันนะคะแล้ววันนี้เตรียมอะไรมาเวิร์กช็อปคะ
<laughs> ให้เมาเพื่อนหน่อยสิ
อะไรนะครับ
เตรียมอะไรมาเวิร์กช็อป
เตรียมอะไรมาเวิร์กช็อป
2 นาทีจะทำอะไรมั่ง
เดี๋ยวจะเห็นกันนะต้องบอก
อ๋อยังบอกไม่ได้อุบไปก่อนดีกว่าคุณผู้
ที่เก็บ
อ๋อเป็นความลับเป็นความลับ
ชมงั้นอย่างนี้เราให้เมาเพื่อนดีกว่า มีเพื่อนคนไหนอยากเมาไหมอยากจะแบบขอเมาคนนึงเลยอย่างงี้
มันก็เหมาได้ทุกคนนะคะเพราะว่าดูแบบแต่ละคนมันก็มีเรื่องให้เมาทุกเรื่อง
อ๋อ
<laughs> หลายคน
<laughs> อาร์ตี้รู้เยอะหรือใช่ไหมล่ะเออ
<laughs> ครับ
ให้กำลังใจเพื่อนๆนิดนึงดีกว่า
อืม
ก็ วันนี้ทุกคนมาถึงตรงนี้ได้ก็เก่งแล้วอะครับก็แค่ทำให้ดีที่สุดแล้วก็เป็นตัวของตัวเองที่สุดนะครับ
ยังไง
โชคดีนะคะขอบคุณค่ะ
โชคดีนะคะอาร์ตี้โชคดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมน้องๆก็เตรียมตัวที่จะเข้าไปข้างในในโรงละครอักษราแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวแต่เรายังสามารถเรียกคุยได้อีก่นะคะ
ค่ะ ยังใช
นี่ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ ตามภาพที่เห็นค่ะน้องๆเขาก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ มีการบีบๆนวดๆนะคะ
นี่
เพื่อผ่อนคลายกันค่ะ
ใช่ เป็นการส่งพลังกันแน่เลยนะคะว่า
ใช่ค่ะส่งพลังกันก่อนการแข่งขันนะคะ
ใช่ ใช่
นี่นะคะ ตอนนี้เราให้น้องๆเขาทำสมาธิกันก่อนดีกว่านะคะนุ่นแต่ว่าเราก็ดูภาพกันไปก่อนว่าน้องๆเขาจะได้สมาธิกันยังไงนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะสำหรับการแข่งขันในรอบนี้นะคะ คุณผู้ชมเราจะมีเวลาให้น้องๆเขาสร้างสรรค์โชว์กันมาคนละ2 นาทีค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ว่า2นาทีนี้นะคะ น้องๆเขาจะงัดอะไรมาโชว์กันบ้างกับคณะกรรมการของเรา
ใช่แต่ว่าตอนนี้นุ่นอยากพูดถึงเรื่องใบโหวตนิดนึงบางทีท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะรู้สึกว่ามันคือใบอะไรเราย้ำกันอีกครั้งหนึ่งดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
ว่าใบโหวตนี้นะคะ เราจะให้น้องๆโหวตกันเองใน 4 หัวข้อค่ะ
ค่ะ
หัวข้อแรกเสียงดีสุดๆฝ่ายชายค่ะ
เสียงดีสุดๆฝ่ายหญิงค่ะ
แล้วก็ friendly สุดๆค่ะ
แล้วก็ฮาสุดจี๊ดสุดนะคะ4หัวข้อนั่นเองค่ะ
ค่ะ แล้วก็สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะ
อยาก
ร่วมสนุกด้วยใช่ไหมคะ
จะร่วมสนุกนะคะ คืออยากจะทายผลโหวตนะคะ ก็สามารถไปทายผลโหวตได้เลยค่ะ
ใช่
ที่แฟนเพจของเราใน Facebook นะคะ True AF Thailand นั่นเองค่ะนุ่น เรามีของรางวัลให้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ เพราะถ้าก่อนจะได้ของรางวัลเนี้ยต้องทายยังไงถึงจะถูกคะต้องทายยังไง
ก็คือว่าต้องทายถูกทั้ง4หัวข้อนะคะ คุณผู้ชมแล้วตอบถูกเป็นคนแรกค่ะ
ใช่ แล้วก็รายละเอียดนี่ดูได้ในนั้นเลย
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้เนี่ยสามารถทายแล้วก็เข้าไปนี่ได้เลย เข้าไปโพสต์ใน Facebook ของเราได้เลยนะคะ
ค่ะ แล้วเนี่ยนะคะน้องๆตอนนี้นะคะ น้องๆก็คงจะต้องมีการทำสมาธิกันนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ เราคงดึงน้องๆยังมีน้องๆออกมา2ท่าน 2คนนะคะ
มีเราสามารถไปขโมยน้องๆมาหนึ่งคน
น้องฟลุ๊กสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอเค
น้องฟลุ๊กนี่เอาเลยสลับกันนะ น้องฟลุ๊กนี่เป็นตัวแทนภาคกลางที่มา Audition ที่ RCA แล้วก็ได้บัตร Final Audition ไปเลยโดยที่ไม่ต้องผ่านรอบเปียโน
ใช่
ใช่ไหมคะอ๋อค่ะแล้วโอเคงั้นตอนนี้เนี่ยเมื่อวานไปเข้าเวิร์กช็อปแล้วเป็นยังไงบ้างเรารู้สึกว่าเราเอาสิ่งที่ได้เนี่ยไปพัฒนาปรับปรุงตรงไหนมาบ้างคะ
สิ่งที่ได้หลักๆเลยนะฮะก็เป็นความมั่นใจครับที่อาจารย์ทุกท่านพยายามที่จะบอกอาจารย์ก็บอกว่าวิชาเนี่ยคงไม่ได้เยอะแยะมากมาย แต่ว่าสิ่งที่จะได้ก็คือความมั่นใจ แล้วก็ได้ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าบนเวทีอะไรเงี้ยครับก็จะนำมาปรับใช้แล้วก็ตอนแรกผมมาเนี่ยผมก็มาด้วยความเครียดเลยเพราะว่าเก่งๆทั้งนั้นเลยจากทั่วประเทศมาอยู่กระจุกเดียวกันเลยอย่างเงี้ยแต่พอไปได้ความมั่นใจแล้วก็อาจารย์สอนให้ relax แล้วทำเพื่อเป็นความสุขอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นครับตอนนี้
ค่ะโอเคยังไงขอให้น้องฟลุกโชคดีแล้วกันนะคะ
ขอให้โชคดีนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณผู้ชมเราจะไม่ได้ให้น้องๆโชว์ร้องอะไรนะคะเพราะว่าเราจะให้คุณผู้ชมไปดูพร้อมกันในรอบ
สวัสดี
Final Audition กันเลยดีกว่านะคะโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเค
น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องโก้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 เล่าเมื่อวานน้องโก้ชอบคลาสไหนมากที่สุด
ชอบคลาส dance ครับ
แต่เมื่อวานน้องโก้เป็นยังไงบ้างหูรู้สึกปลดปล่อยตัวเองหรือเปล่า
รู้สึกเหมือนคล้ายๆจะเจอตัวเองแล้วไม่ใช่ <laughs> ครับมันก็อายๆดีครับ
แล้วเมื่อวานเข้าคลาส voice เนี่ยครูเขาให้เราลอง
คลาส voice เมื่อวานผมเลือกเพลงสามสุดท้ายครับ ของ Body Slam ครับฉบับ Body Slam
แล้วก็คือเป็นสิ่งที่เราถนัดอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วอย่างวันนี้จะโชว์ร็อกหรือเปล่า
อ๋อไม่ครับมันจะเป็นเพลงสากลหนึ่งเพลงแล้วก็เป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาหนึ่งเพลงครับผม
โอเคงั้นต้องรอดูนะคะคุณผู้ชมว่าน้องโก้จะแสดงเป็นอะไรบ้างนะคะท่านหนึ่งน้องมีนค่ะน้องมีน
น้องมีนเป็นไงบ้างในการเวิร์กช็อปเมื่อวานชอบคลาสไหนมากที่สุด
ชอบคลาส dance เหมือนกันค่ะ
และนี่คือเป็นการแต่งตัวนี่คือได้มาจากเมื่อวาน
ใช่แบบเมื่อวานติดใจ
ค่ะแล้วเมื่อคืนเป็นไงคะพักผ่อนแล้วก็เตรียมตัวพร้อมไหมสำหรับวันนี้
เขาไม่มันเวลามันน้อยมากค่ะยังคิดโชว์ไม่ออกก็คือเพิ่งคิดออกเมื่อเช้าจริงๆค่ะ
แล้วคิดว่าวันนี้เราจะพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ดีคะ
ก็80 88
88
ถ้าอย่างนั้นเราให้สองคนนี้ขอกำลังใจจากคุณผู้ชมดีกว่าค่ะนุ่นอ่านเรื่องพี่โก้ก่อนขอกำลังใจจากคุณผู้ชมหน่อยเร็ว
ก็ขอบคุณครับใครที่กำลังติดตามพวกเราอยู่นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งหมดด้วยนะครับ60 กว่าคนนะครับก็ใครที่เข้าไปเป็น24 คนก็ช่วยเป็นแรงใจเชียร์กันให้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะขอบคุณมากครับผม
น้องมีนค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยแล้วก็ทุกคนเลยที่คอยเป็นกำลังใจให้ค่ะแล้วก็ให้ช่วยเชียร์พวกเราด้วยค่ะ
โอเคค่ะโชคดีนะคะ
โชคดีนะคะสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาถึงสาวสองสาวสวยของเรานะคะน้องปลากับน้องไอซ์ค่ะน้องไอซ์สวัสดีค่ะน้องไอซ์สวัสดีค่ะโอ้น้องไอซ์ปกติน้องไอซ์จะใส่ชุดแดงมาทำไมวันนี้เป็นชุดเหลืองล่ะคะ
ก็เปลี่ยนดูบ้างค่ะ เปลี่ยนดูบ้างค่ะ
เผื่อเปลี่ยนลุคลองเปลี่ยนลุคดูบ้างให้กรรมการเห็นในสิ่งที่แตกต่างบ้างใช่ไหม
คงคอนเซปต์สดใสไว้อยู่
แต่ไม่ว่าสีไหนก็ยังสวยเหมือนเดิมนะ
ใช่ค่ะทางด้านน้องปลาบ้างค่ะ
น้องปลาค่ะวันนี้เมื่อคืนเป็นไงบ้างพักผ่อน
พักผ่อนเต็มที่ค่ะแล้วก็ซ้อมเต็มที่เหมือนกันค่ะ
แสดงว่าวันนี้ก็ต้องพร้อมแล้วสำหรับ Final Audition ตอนวันนี้
พร้อมค่ะ
ใน2 นาทีนี้เตรียมอะไรมาบ้าง
เตรียมเพลงไว้3เพลงค่ะ แต่ไม่บอกว่าอะไรนะคะ
บอกไม่ได้ค่ะบอกไม่ได้ต้องลุ้นเองนะคะ น้องไอซ์ล่ะคะเตรียมร้องเพลงกี่เพลง
2ค่ะ
มีเต้นไหม
ไม่บอกดีกว่า
ไม่บอกโอ้โห
แต่ละคน
มากๆเลยนะคะว่าเราก็อยากรู้แล้วนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ให้น้องๆให้กำลังใจเพื่อนๆดีกว่า
อยากจะบอกอะไรเพื่อนๆบ้างเมื่อวานเราอยู่ด้วยกัน1วันเต็มๆเลย
ค่ะก็อยากให้ทุกคน ไม่เกรงนะคะ แล้วก็อย่าตื่นเต้นเยอะ แต่ความจริงทำไม่ได้หรอกเนาะ <laughs> แต่ว่าก็แบบว่าอยากให้ทำออกมาสบายๆ แล้วก็ใครได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ดีใจกับคนที่ได้ด้วยค่ะ
ค่ะน้องปลาล่ะคะ
ก็สำหรับปลาค่ะก็เมื่อวานก็มีความสุขมากก็อยากให้เพื่อนๆได้ทุกคนแต่ก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะก็ เป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดแล้วก็ ทำให้เต็มที่ค่ะ
ค่ะก็ขอให้น้องโชคดีนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะโชคดีค่ะยังมีมาอีกเรื่อยๆนะคะ น้องโซนี่กับน้องเอิร์ธค่ะสวัสดีค่ะน้องโอ๊ต
ส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องโซนี่ น้องโซนี่เมื่อวานกลับไปทำอะไรกับเพื่อนๆบ้างไหมมีการแบบไปซ้อมร้องเพลงซ้อมเต้นหรือซ้อมอะไรกันบ้างไหมหรือว่ากลับไปกินข้าวนอนเลย
เมื่อวานก็หิวมากครับแล้วก็เหนื่อยมากแล้วก็เหมือนกับ เพลียนะครับแล้วก็กลับไปก็กินข้าวแล้วก็นอนเลยครับ
แล้วก็มาซ้อมเมื่อเช้าแล้วก็เต็มที่เลย
ใช่ครับเพราะก็ทุกคนก็เต็มที่กันอยู่แล้วเนาะ ก็พร้อมครับ
ค่ะ ค่ะแล้วสำหรับโอ๊ตค่ะเวิร์กช็อปเมื่อวาน ชอบคลาสไหนมากที่สุด
ชอบคลาสไหนก็คงเป็น คลาส voice อะครับเพราะว่า ก็คือเหมือนได้ทำในสิ่งที่ชอบแบบ มากๆเลยก็คือแบบการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับได้เรียนรู้ถึงการร้องเพลงได้แบบได้ลอง perform ได้ลองทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มได้รู้จักเพื่อนๆมากขึ้นเงี้ยครับ
เสียงน้องหล่อมากเลยอะเวลาพูดเสียงเหมือนพระเอกเลยอะรู้สึกว่าเหมือนแบบว่าดูละครอยู่
อ๋อ
ค่ะ
โอเคงั้นให้น้องๆสองคนเนี่ยฝากกำลังใจขอกำลังใจจากคุณดูหน่อยละกัน
ขอกำลังใจ
ก็ฝากผมด้วยนะครับก็อาจจะไม่หล่อมากแต่ว่า ความสามารถก็ไม่มากแต่ว่ารักในการร้องเพลงมากนะครับแล้วก็อยากให้ความฝันเป็นจริงนะครับก็อยากให้ทุกคนช่วยกันสานฝันนะครับก็โซนี่นะครับ
โอเคค่ะต่อไปน้องโอ๊ตค่ะ
ก็ขอฝากเช่นกันนะครับชื่อโอนะครับเป็นตัวแทนจากภาคกลางนะครับ ก็เป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่มีความฝัน ที่อยากเป็นศิลปินคุณภาพคนหนึ่ง ก็หวังว่าตรงนี้จะได้เป็นทุนการศึกษาให้ผมได้เรียนรู้ต่อไป ครับผมขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอให้โชคดีนะคะโชคดีนะคะทั้งสองคนโชคดีค่ะ
เรามีอีกสองสาวเนอะ
อาเฟยกับปิงค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะอาเฟยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้โหนี่เป็นเรื่องไม่เชียววันนี้ทำไมนึกยังไงถึงใส่ชุดแบบนี้มา
ถนัดแนวลูกทุ่งค่ะก็เลยใช่
ก็เลยบอกว่าเป็นแต่งนี้มานะคะโอเคก็คือจัดเต็มกันมาหมดทุกคนเลยเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าน้องๆนี่วันนี้ก็ดูสวยกันทุกคนเลยค่ะ
ทางด้านน้องปิงล่ะคะพี่เห็นน้องปิงถือกีตาร์ถือว่าแบบเห็นน้องปิงปุ๊บต้องถือกีตาร์ปั๊บเลยเนี่ยเป็นของประจำตัวเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
อุปกรณ์ประจำตัวค่ะ
อ๋ออย่างนี้ถ้าพูดถึงกีตาร์เนี่ยพี่แมวมาจะคอมเมนต์คนที่มีกีตาร์บ่อยมากเลย
ค่ะเรื่องตั้งสายค่ะว่าตั้งสายให้ตรงก่อนที่จะไป Audition ค่ะ
แสดงว่าวันนี้ที่ Final Audition นี่แสดงว่าต้องมีกีตาร์ด้วยใช่ไหมคะ
ต้องมีค่ะติดไว้เลยติดตัว
โอเคงั้นให้น้องๆสองคนนะคะขอกำลังใจจากคนดูหน่อยละกัน
ค่ะชื่ออเฟยนะคะเป็นตัวแทนสถาบันค่ะยังไงก็ขอกำลังใจด้วยนะคะช่วยเชียร์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะชื่อปิงนะคะเป็นตัวแทนจากภาคกลางค่ะก็เป็นสาวเล่นกีตาร์นะคะอยากให้จดจำลุคของหนูไว้แล้วก็ขอกำลังใจด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะโชคดีนะคะทั้งคู่ค่ะสวัสดีค่ะ
มีอีกสองมีอีกหนึ่งหนุ่มแล้วก็หนึ่งสาว
มีหนึ่งสาวนะคะสวัสดีค่ะน้องโก้กับน้องกุ๊กไก่
สวัสดีค่ะ
ทั้งสองคนนี้นี่มาสมัคร AF9 เป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่าคะ
ครับใช่ครับก็มาปีนี้เป็นครั้งแรกครับ
มาถึงรอบ Final Audition นี่ก็ถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะ
ครับก็แบบรู้สึกดีใจมากก็ไม่คิดว่าจะมาถึงรอบนี้ครับแต่ก็คาดหวังไว้เหมือนกันว่าอยากจะเข้าบ้าน 2F9 ให้ได้เลย
น้องโก้นี่เป็นตัวแทนจากภาคไหนนะ
จากภาคใต้ครับ
ไหนแหล่งใต้ชาวใต้ให้ฟังหน่อยได้ไหม
ครับก็เชื้อกู้นะครับสุทธิวัฒน์ซีอินนะครับอายุ16ปีนะครับก็พันพือก็ฝากเนื้อฝากตัวกันนะครับก็เด็กใต้คนนี้นะครับจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ
โอ้โหน่ารักมาก
น้องกุ๊กไก่ล่ะคะ
ค่ะน้องเป็นตัวแทนจากไหนเอ่ย
จากภาคเหนือค่ะ
จากภาคเหนือมีใต้ไปแล้วถ้าไม่มีเหนือขอกำลังใจเป็นภาษาเหนือดีกว่า
หนูเป็นคนอีสานยังพูด
อ๋อ
อีสานก็ได้
อีสานก็ได้
สวัสดีจ้าอีหลาชื่อว่านัทนิชาศรีสุนทรจ้าชื่อเล่นชื่อว่ากุไกจ้าเป็นคนขอนแก่นจึงใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานฝากซอยเชียร์นะเด้อจ้าซีเฮ็ดให้ดีที่สุดแล้วก็ซี เอาทำให้ดีที่สุดบ่ให้เสียหน้าคนอีสานแน่นอนจ้า
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะโอเคขอบคุณขอให้น้องๆโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห ยังไม่หมดค่ะยังไม่หมด
มีผู้ชายมาให้เราแทนร่วมกันอีกแล้วนะคะน้องไบรท์กับน้องก้องนะคะสวัสดีค่ะโอเคน้องไบรท์เมื่อเราคุยกันแล้วใช่ไหมคะแล้วเมื่อคืนกลับไปซ้อมไหมเต็มที่ไหม
ไปซ้อมครับ
ซ้อมหนักไหม
5-6 รอบครับ ใช่
ได้ซ้อมให้ roommate ดูป่ะคะ
ก็ซ้อมคนเดียวครับ roommate ออกไปเที่ยวกับเพื่อน
มีแอบไปหนีเที่ยวกันด้วยเหรอคะน้องๆแอบไปหนีเที่ยวกันด้วยนะคะอ๋อแล้วซ้อมแล้วคืออย่างนี้พักผ่อนเต็มที่ไหมเมื่อคืน
ก็เต็มที่ครับ ประมาณ5 ทุ่มกว่าๆก็นอนละ
โอเคนอนเต็มที่แล้วน้องก้องล่ะคะเป็นยังไงบ้างเมื่อคืนซ้อมหนักไหม
ก็เมื่อคืนก็ชวนเพื่อนๆมารวมตัวกันที่ห้องครับ
ทำอะไรกันน่ะ
มาซ้อมเนี่ยแหละครับ
อ๋อ
จับเวลากันเนี่ยแหละครับแล้วก็คุยกันนิดหน่อยครับ
ครับก็คอมเมนต์ซึ่งกันและกัน
ก็ควบคุมเวลาบ้างมีเกินบ้างเลยบ้างอะไรเงี้ย
ที่รวมกลุ่มกันนี่มีใครบ้างอะคะ
มีภาคเหนือทั้งหมดเลยครับ
อ๋อภาคเหนือทั้งหมดเลย
ครับแล้วก็ภาคอื่นๆด้วย
เดี๋ยวให้น้องฝากกำลังใจนิดนึงดีกว่าถึงเพื่อนๆตอนนี้กำลังใกล้จะเข้าไปแล้วฝากกำลังใจถึงเพื่อนๆดีกว่า
ครับก็เพื่อนๆทุกคนมีความฝันนะครับวันนี้เรารู้ว่าเรากำลังจะทำอะไรเรามีฝันเหมือนกันก็อยากจะให้ทำความฝันนั้นด้วยความเต็มที่และก็ความสุขครับ สู้ๆครับทุกคน
โอเคค่ะน้อง
ทางด้านน้องไบรท์
ครับก็อยากจะให้กำลังใจเพื่อนๆนะครับก็ ซ้อมมายังไงคือแบบทำให้เต็มที่ทำให้เป็นธรรมชาติที่สุดครับ แล้วก็กรรมการก็จะเห็นจุดนั้นและตัดสินเราเองครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะทั้งสองคนโชคดีค่ะ โชคดีค่ะ โชคดีค่ะ
ตอนนี้น้องเริ่มทยอยเข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้วนะคะ เข้าไปในโรงละครอักษราแล้วนะคะ ย้ำนะคะว่ารอบนี้นะคะ เราจะมีเวลาให้กับน้องๆ คนละ 2 นาทีค่ะคุณผู้ชม
2 นาทีเท่านั้นนะคะ เป็น 2 นาทีที่เปลี่ยนชีวิตได้เลย
ถือว่ามีค่ามากๆนะคะว่าต้องดูกันค่ะว่าวันนี้น้องๆ
ใช่
จะใช้2 นาทีของเขาได้คุ้มค่ามากที่สุดแค่ไหนนะคะ
ใช่ค่ะ เราก็ลืมไปเลยนะคะว่า 2 นาทีนี้น้องๆ นี่ก็ต้องมานั่งจับเวลากันด้วยนะคะ และตอนนี้น้องๆ พร้อมแล้ว
น้องๆพร้อมแล้วใช่ไหม
ขอเสียงเป็นครั้งสุดท้ายนิดนึงค่ะ
ส่งให้กล้องหน่อยค่ะ
โอเคค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราคงจะส่งเข้าไปในโรงละครแล้วล่ะค่ะ เพื่อดู Final Audition ของน้องๆกันนะคะ และเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกับเก๋กันนุ่นกันต่อค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ